สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ TurboCraft Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ที่เป็นตำนานอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Honda รถที่ชื่อเพียงแค่ได้ยินก็ทำให้คนรักรถทั่วโลกต้องหันมามอง รถที่รวมความสปอร์ตความประหยัดและความหรูหราไว้ในคันเดียวรถคันนี้คือ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาในโฉมใหม่หมดจดสมกับชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนานหลายทศวรรษ Honda Civic ในปีนี้ถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Civic ไว้ครบถ้วน เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้าย ดูลงตัวและเฉียบคมไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบ แอล อี ดี พร้อม ดี อาร์ แอล ที่ให้ลุคพรีเมียม ผสานกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีดีไซน์เรียบหรูแต่ดูดุดันในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้ายกขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านหลังใช้ไฟท้ายดีไซน์รูปตัว C เชื่อมต่อกันด้วยเส้นแถบโครเมียมบางๆ ให้ความรู้สึกหรูแต่ยังคงความเป็นรถวัยรุ่นได้อย่างลงตัว เมื่อลองเดินรอบคันสิ่งที่สัมผัสได้คือ Civic ใหม่ดูมีความภูมิฐานมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีสัดส่วนที่สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสง่างาม เส้นข้างลำตัวที่คมชัดเพิ่มมิติให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นคง ส่วนกระจกมองข้างติดตั้งกล้องระบบ LaneWatch ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นจุดอับได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมด เน้นความเรียบง่ายแต่หรูหราวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารถูกปรับให้มีคุณภาพสูงขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบและลดความซับซ้อน ทำให้ผู้ขับรู้สึกโล่งและสบายตา หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ Apple ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ถูกปรับจูนมาอย่างดีให้เสียงชัดลึกและเต็มอารมณ์ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระมากขึ้น วัสดุเบาะเป็นหนังคุณภาพดีนุ่มนวล ให้ความรู้สึกหรูแต่ยังมีความสปอร์ตในตัว พื้นที่นั่งด้านหลังถูกขยายเพิ่มเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายขึ้น โดยเฉพาะการเดินทางใกล้ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางพอสำหรับการเดินทางในทุกโอกาส ในด้านสมรรถนะ Honda Civic ใหม่ยังคงชื่อเสียงเรื่องความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้การตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจการส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ถูกจูนให้มีความนุ่มนวลแต่ตอบสนองไว การควบคุมพวงมาลัยให้ความแม่นยำสูง เข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นระบบกันสะเทือนด้านหน้าและหลังถูกปรับให้ซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิม จึงให้ความรู้สึกนิ่งแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนของ Civic ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น มีระบบสตาร์ทอัตโนมัติเมื่อรถจอดนิ่งเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และระบบไฮบริดที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินเพื่อเพิ่มแรงบิดในรอบต้นและช่วยลดการปล่อยมลพิษ เหมาะกับยุคที่ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในด้านความปลอดภัย Honda ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Civic ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่